สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบ หากไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญได้ ให้หาจังหวะ Open Short นักลงทุนปรับพอร์ตการลงทุนให้สมดุลกับทิศทางของการแกว่งตัวของราคา ไม่แนะนำให้ถือสถานะ short ในเวลานี้ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเมื่อวันนี้ปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก หลังจากที่ตัวเลข เอ ดี พี Non Farm Payroll ออกมาดีกว่าที่คาดที่ระดับ ลบ สองจุดเจ็ดหก ล้านตำแหน่ง จากที่คาดว่าจะออกมา ลบ เก้า ล้านตำแหน่ง ด้าน เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำต่อเนื่อง สอง วันทำการ สี่จุดเก้าเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำมากสูงสุดสู่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสามเจ็ด ตัน ด้านดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ปิดบวก ห้าสองเจ็ดจุดสองสี่ จุด หรือบวก สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สองหกสองหกเก้าจุดแปดเก้า จุด ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง จุด เป็นลักษณะค่อนข้างทรงตัวบริเวณนี้ ขณะที่ค่าเงินบาทลงไปทำต่ำสุดที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และเริ่มทรงตัวระหว่าง สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยเช้านี้ดีดกลับมาที่ สามสิบเอ็ดจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์ และภาพรวมของการระบาดไวรัสโคโรนาดูจะสามารถควบคุมได้บ้าง และมีความหวังที่จะเห็นยาหรือเซรั่มที่ดูดีมากขึ้น ขณะที่การต่อต้านการตายของนายจอร์จ ฟลอยด์ยังคงลุกลามต่อเนื่องในพื้นที่สหรัฐ วันนี้จะมีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญคือ Employment Claim คาดว่าผู้ขอรับสวัสดิการลดลงมาที่ หนึ่งจุดแปด ล้านราย และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ